เรียนทุกคนนะครับ มาตามสัญญาครับ คลิปนี้ครูจะมาแนะนำหนังสือเตรียมสอบ พร้อมทั้งแจกไฟล์เตรียมสอบภาคขอ ศอ.บต ครูจะแจกไฟล์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ทุกตำแหน่งเลย ไม่ว่านักเรียนจะสอบตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักเรียนจะสอบตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล นักเรียนจะสอบนักวิชาการการเงินและบัญชี ครูแจกไฟล์ทั้งหมดเลยครับ ไฟล์ทั้งหมดครูจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะไปรับไฟล์ อยากให้ฟังคลิปนี้สั้นๆครับไม่ยาว ครูจะแนะนำการเตรียมตัวเบื้องต้นรวมถึงมีการแนะนำหนังสือด้วย ดังนั้นฟังคลิปนี้ให้จบไม่นานแล้วไปรับไฟล์ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไฟล์ครูโหลดมาให้นักเรียนเลย เพื่อนักเรียนจะได้เร็วและสะดวกเนาะ สรุปสั้นๆ ทุกคนน่าจะรู้เนาะ ปีนี้ศอ.บต.สอบ ยี่สิบ เมษายน หกแปด สอบที่หาดใหญ่สงขลา สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรครับ อำเภอหาดใหญ่เหมือนกัน สอบที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แต่ว่าตำบลคนละตำบล นักเรียนต้องระวังว่านักเรียนสอบที่ไหนกันแน่ โดยไปดูประกาศสอบเนาะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าดูตรงไหน ศอ.บต.ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้านักเรียนสอบผ่าน นักเรียนจะได้ไปกพิเศษ ซึ่งถ้านักเรียนผ่านกพิเศษ ก็จะมีทั้งรุ่นบรรจุ แล้วก็เอากพิเศษไปใช้ในการสอบหน่วยงานอื่นๆ เทียบเท่าภาคกปกติ ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะ อืม ประมาณนั้น ดังนั้นคลิปนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง นักเรียนจะรู้ว่าเออ เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แบบสั้นๆเนาะ แล้วนักเรียนก็ไปเตรียมตัววันที่ ยี่สิบ เมษายนยังเหลือเวลาเยอะนะ นักเรียนเป็นอาทิตย์เลย เจ็ดแปด วันน่ะ ดังนั้นตั้งใจอ่านยังไงก็ทัน เพราะว่าทุกคนน่าจะทราบเนาะ มันเป็นวันหยุดสงกรานต์ นักเรียนใช้วันหยุดสงกรานต์ให้คุ้มค่า นักเรียนอาจจะไม่ได้เที่ยววันนี้ แต่วันหน้าถ้านักเรียนได้บรรจุ นักเรียนจะเที่ยวอย่างสบายใจ โอเคนะครับ เดี๋ยวฟังแนะนำหนังสือด้วยเนาะ ครูมีหนังสือมาแนะนำด้วย ก็โอเคครับ เป็นหนังสือที่ใช้ได้ แต่ตัวเลือกก็ไม่ได้มีเยอะ ดังนั้นครูแนะนำไว้ก็ตามครูได้ครับนักเรียน อ่ะไปดู ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบว่าล่าสุดเนาะ จากประกาศศอ.บต.ครับ ที่เว็บไซต์ที่นักเรียนสมัครเนาะ ศอ.บต.เว็บไซต์นี้ครับ ถ้านักเรียนไม่มีเดี๋ยวครูแปะเว็บไซต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ แปะเว็บไซต์ แปะเว็บ ซึ่งในเว็บก็จะมีประกาศใช่ไหม ประกาศรายชื่อนักเรียนและประกาศวันเวลาสถานที่สอบ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ สอบ ยี่สิบ เมษายนที่หาดใหญ่สงขลา แต่คนละตำบล นักเรียนต้องดูว่ารายชื่อนักเรียนไปสอบที่ไหน แล้วแต่ตำแหน่ง โอเคไหมครับ นักเรียนดูเบื้องต้น อันนี้ไง ประชาสัมพันธ์ประกาศล่าสุด อันนี้เลย เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ถ้านักเรียนหาไม่เจอครับ นักเรียนต้องดูอะไรบ้าง นักเรียนต้องดูเนี่ยครับ รายชื่อของนักเรียนเนาะ ก็จะมีแต่ละตำแหน่งครับ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันเนาะ แล้วก็สิ่งที่นักเรียนต้องทราบคือ วันเวลาสถานที่สอบ ถูกไหม วันเวลาสถานที่สอบว่าเรียนสอบที่ไหนกันแน่ เวลาเท่าไหร่ ครูให้แวบๆและสอบเก้าถึงเที่ยง เก้าโมงถึงเที่ยง แต่นักเรียนสอบคนละที่กันก็ต้องไปดูว่าสอบที่ไหนเนาะ เขาบอกไว้ชัดเจน แต่สอบที่หาดใหญ่สงขลาแน่นอน แต่คนละตำบล ครูดูให้แวบๆเหมือนกัน มีสองตำบล แล้วแต่เนาะ ระเบียบการสอบนักเรียนก็ไปดูว่าแต่งตัวยังไงก็ไม่ยากหรอกเรียนแต่งตัวปกติก็ไปดูนิดนึงระเบียบการสอบจะต้องเอาอะไรไปบ้างเอาบัตรอะไรไปบ้างมันง่ายอยู่แล้วล่ะอ่าทุกคนผ่านการสอบมาแล้วตัวนี้ครูไม่เป็นห่วง อย่าลืมไปดูวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบการสอบเนาะ การแต่งกายครับเขาก็บอกมาเสร็จสรรพไม่ต้องคิดเอง ใครไม่รู้ว่าที่สอบอยู่ตรงไหนก็มีแผนที่ถูกไหมอ่านักเรียนดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ การที่นักเรียนดูตรงนี้นักเรียนจะได้รู้ว่าตัวเองสอบที่ไหนเวลาใด ถูกไหมสถานที่อยู่ตรงไหน ระเบียบการสอบเป็นอย่างไร เอาอะไรไปบ้าง บัตรประจำตัวสอบหรืออะไรก็ตามเขาจะบอกไว้เสร็จสรรพอ่ะอันนี้ครูไม่ขอพูดซ้ำเนาะแต่งกายจะต้องแต่งกายอย่างไรถึงจะถูกระเบียบไม่ใช่แต่งกายตามใจฉันโอเคนะแต่นักเรียนไม่ต้องกังวลก็แต่งกายสุภาพปกตินั่นแหละแต่เดี๋ยวไปดูระเบียบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะดูหน้านี้ไว้นะครับหน้านี้ ครูยกให้นักเรียนไปดูเองนะครับไม่มีอะไรเนาะครูไม่จำเป็นต้องรีวิวเพราะนักเรียนรู้อยู่แล้วก็แค่ไปดูเองครับสั้นๆระเบียบการสอบของศอ.บต.ซึ่งแน่นอนสอบวันที่ยี่สิบเมษายนครับ อ่ะสิ่งที่ครูจะแจกครับคืออันนี้ครูเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วเนาะอันนี้คือไฟล์ครับ ไฟล์ตามประกาศเลยครับ ไฟล์ภาคขอครูโหลดมาให้ ตรงตามประกาศสอบทุกอย่าง ดังนั้นนักเรียนอ่านไฟล์ของครูก็จะได้ข้อมูลทบทวนเนาะซึ่งไฟล์นี้เป็นไฟล์เนื้อหา ข้อสอบเนี่ยศอ.บต.เขาจะออกอะไรก็ได้สุดแล้วแต่กรรมการแต่กรรมการจะออกข้อสอบในขอบเขตของเนื้อหาดังนั้นให้เรียนอ่านเนื้อหาให้แน่นๆก็คือไฟล์ที่ครูแจกนี่แหละนักเรียนจะทำได้อยู่ตำแหน่งไหนก็เลือกตำแหน่งของตัวเองนักเรียนดูนะครับครูแยกมาให้เสร็จสรรพเนาะนักวิชาการการเงินและบัญชีนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนักทรัพยากรบุคคล ถ้านักเรียนสอบนักการนักวิชาการการเงินนักเรียนก็กดตรงนี้เนาะถ้านักเรียนสอบนักวิเคราะห์นักเรียนก็กดตรงนี้นะถ้านักเรียนสอบนักทรัพยากรบุคคลนักเรียนก็กดตรงนี้นะครับเขาเรียกไฟล์เนาะครูเตรียมไฟล์มาให้หน้าที่ของนักเรียนก็คือคลิกเข้าไปดูตำแหน่งที่ตัวเองสอบนักเรียนจะได้ไฟล์ทั้งหมดก็โหลดไปอ่านแล้วกันเนาะครูเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ โอเคนะลิงก์มันจะพามาหน้าจอนี้แหละ จากนั้นนักเรียนก็เลือกของตัวเองเช่นครูสอบนักทรัพยากรบุคคลก็กดตรงนี้เนาะมันเป็นโฟลเดอร์ทุกคนรู้จักโฟลเดอร์เนาะเดี๋ยวนักเรียนรับราชการนักเรียนก็ต้องทำได้ดังนั้นเรียนรู้ไว้ครับโฟลเดอร์ใครโฟลเดอร์นั้น หลายๆคนเข้ามาเอ้าครูไม่เห็นไฟล์เลยนักเรียนยังไม่กดเข้าไปเลยเข้าใจไหมครับครูเคยเจอเนาะครูแจกไฟล์เนี่ยให้นักเรียนนักเรียนคอมเมนต์มาถามครูว่าครูไม่เห็นได้ไฟล์เลยก็นักเรียนยังไม่กดเข้าไปเข้าใจครูพูดใช่ไหมครับเวลาครูแปะลิงก์มันแยกเป็นตำแหน่งตำแหน่งใครตำแหน่งมันนักเรียนคลิกเข้าไปที่ลิงก์มันจะมีโฟลเดอร์ใครโฟลเดอร์มันนักเรียนก็เอาโฟลเดอร์ของตัวเองอะครับคลิกเข้าไปนักเรียนก็จะเจอตำแหน่งของตัวเองโอเคนะครับครูทำมาให้ครบทุกตำแหน่งเนาะ มีการสอบสามตำแหน่ง อ่ะหนึ่ง สอง สาม ใครสอบอันไหนก็เข้าไปดูนั้น ครูทำไฟล์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะก็โหลดไปอ่านแล้วกัน เวลายังเหลือ แบ่งเวลาให้ดียังไงก็ทัน เนื้อหาไม่ได้เยอะ ครูโหลดมาให้อย่างดี ก็มาอ่าน อ่านไปแล้วกันนะ ไม่ต้องกังวลเรื่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องข้อสอบ หลายๆคนไปท่องข้อสอบ นักเรียนจินตนาการตามครู คนออกข้อสอบคือกรรมการ แล้วคนที่เขียนข้อสอบให้นักเรียนไม่ใช่กรรมการ กรรมการกับไม่ใช่กรรมการจะออกข้อสอบตรงกันได้ไง เข้าใจปะ นักเรียนทำข้อสอบของคนหนึ่งเป็นการฝึกฝนทบทวนความรู้เฉยๆ แต่อย่าคาดหวังอย่าท่องเพื่อไปสอบของอีกคนนึง เพราะเป็นคนละคนกัน นักเรียนนึกออกไหม กรรมการกับคนเขียนข้อสอบให้นักเรียนฝึกทำเป็นคนละคนกัน ดังนั้นไม่ตรงกัน แต่นักเรียนฝึกทำข้อสอบได้เพื่อทบทวนความรู้นึกออกใช่ไหม แต่สิ่งที่นักเรียนต้องเน้นคือเนื้อหา เวลาข้อสอบออกอะไรเราจะทำได้ กรรมการออกข้อสอบในขอบเขตของเนื้อหา ดังนั้นนักเรียนอ่านเนื้อหาไปจะออกตรงไหนเราก็ทำได้ ครูพูดโอเคแล้วเนาะ นักเรียนนะเข้าใจนะ สิ่งที่นักเรียนต้องเน้นคือเนื้อหานะครับ เนื้อหาตามประกาศสอบเนาะ โอเคนะ ครูเตรียมมาให้แล้ว ต่อมาแนะนำหนังสือกันสักนิดนึง มีหลายๆคนถามเรื่องหนังสือมา ครูแนะนำอันนี้แล้วกันเนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักครับ อันเนื่องมาจากต้องบอกตรงนี้ครับเรียน ตัวเลือกของศอ.บต.คนสอบต้องพูดกันตามตรงคนสอบน้อยเนาะ ไม่ได้เยอะมากหรอกเท่าไหร่ ดังนั้นตัวเลือกหนังสือค่อนข้างมีน้อย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนคนสอบไม่เยอะ ก็เลยคณาจารย์หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่ามันน้อย โอเคไหมครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่ก็ยังมีสถาบันที่ทำ เอาเป็นว่าครูแนะนำอันนี้เนาะ ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะสถาบัน The Best Center ซึ่งโอเคนักเรียนไม่ได้เลวร้ายครับ เป็นหนังสือที่ใช้ได้ ใครสอบนักวิเคราะห์ นโยบายและแผนก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ปีหกแปดเนาะ ใครสอบนักทรัพยากรบุคคลก็อันนี้ปีหกแปดเนาะ แล้วก็ใครสอบตำแหน่งการเงินและบัญชีก็อันนี้นะ ระวังปีหกแปด ปีหกแปดครูดูมาให้แล้วก็จะมีเนื้อหาตามประกาศเนี่ยครับ ครูเช็คสารบัญมาให้แล้วเนาะ ซึ่งทั้งสามเล่มนี้เป็นเล่มที่ใช้ได้ โอเคครับนักเรียน เอาไว้อ่านได้ แต่นักเรียนจำไว้เนาะ อ่านเสริมนะครับ อ่านเสริมเนาะ โดยเน้นเนื้อหานะ ก็อย่างที่ครูสอนนะครับ โอเคนะครับ ส่วนข้อสอบนักเรียนฝึกทำเฉยๆ แต่ไม่ต้องท่อง เพราะข้อสอบกับกรรมการคนละคนกัน เคลียร์นะ สรุปสั้นๆนั่นเองครับ นักเรียนก็จะมีสื่อสองอัน สื่อที่ครูเตรียมให้ก็คือเนื้อหา อันนี้ครบแน่นอน ครูเตรียมมาให้ครบถ้วน นักเรียนเน้นของครูเนี่ยเป็นหลัก โอเคไหมครับ เน้น ต่อมาหนังสือถ้าใครอยากได้หนังสือเอาไว้อุ่นใจก็แนะนำสามเล่มนี้ ตามตำแหน่งของตัวเอง โอเคไหมครับ แต่จงจำไว้หนังสือก็เอาไว้เป็นสื่อเสริมเนาะ บางทีหนังสืออะเขาเรียกอะไรครับ จะรูปเล่มมันไม่ใหญ่มาก มันบรรจุเนื้อหาไม่ได้ทั้งหมดหรอก ถ้าพูดกันตามตรงเนาะ มันก็ต้องเป็นเนื้อหาที่สรุป แต่เนื้อหาฉบับเต็มอยู่ในนี้ ให้นักเรียนเน้นที่ครูเตรียมให้โอเคนะครับ แล้วมีเวลาก็ไปอ่านเสริมเพิ่มเติมความรู้ทบทวนเราก็จะแกร่งยิ่งขึ้นถูกไหมครับ ส่วนข้อสอบฝึกทำเฉยๆไม่ต้องท่องไปโอเคนะครับ ชัดเจนเนาะส่วนหนังสือสามเล่มนี้ใครหาไม่เจอนักเรียนมองที่ YouTube ของครู ตอนนี้ครูมีหน้าต่างของ YouTube นักเรียนเห็นหน้าต่างผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์นักเรียนเวลานักเรียนเรียนกับครูสมัยนี้มันจะขึ้นผลิตภัณฑ์ นักเรียนคลิกเข้าไปดูได้ ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือสิ่งที่ครูแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในช่องนั้นแหละครับ นักเรียนกดผลิตภัณฑ์ก็จะพาไปยังลิงก์ที่นักเรียนต้องการ ส่วนนักเรียนจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้ครูไม่ได้บังคับไม่ได้ซีเรียสโอเคไหมครับ เพราะว่าครูเตรียมไฟล์ให้นักเรียนอยู่แล้วเนาะ ส่วนใครจะซื้อหนังสือเพิ่มเติมก็สามารถมองไปที่ผลิตภัณฑ์ที่ครูปักตะกร้าไว้ได้ สามารถไปดูได้นะครับ ก็จะมีสามเล่มนี้ที่ครูแปะลิงก์ไว้ให้ นักเรียนจะได้หาง่ายเป็นการอำนวยความสะดวกโอเคนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นต่อประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ มองไปที่ใต้คอมเมนต์นะ ครูแปะไฟล์ แปะลิงก์ ทุกอย่างไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปรับได้เนาะ ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ